สวัสดีครับ FC โอ้ขับรถผ่านข้างทางเห็นสิ่งนี้อีกแล้ว FC เยอะเยอะคือเก่าเยอะคือเก่า ดูเห็นอะไร นี่ โอ้เห็ดอะไรล่ะนี่ เพียบเลย FC เพียบเลย อุ้ย กินได้หรือเปล่าไม่รู้ มันไม่ใช่แค่นี้นะ นี่ เอานี่เอานี่ อุ้ย โอ้ข้างในก็มี ข้างในก็มีนิดนึง โอ้ดูท่าแล้ว ไม่น่าใช่นะผมว่านะ ไม่น่าใช่ เพราะว่ามันอยู่ริมทางสักขนาดนี้นี่ นี่ครับ อยู่ริมทางสักขนาดนี้นี่ ถ้าใช่นี่ไม่น่ารอด ไม่น่ารอดผมว่าเดี๋ยวผมขอดูสักดอก โอ้แปลกๆแล้ว แปลกๆแล้ว คือผมก็ไม่ค่อยรู้จักเห็ดเยอะเท่าไหร่เนาะ FC เห็ดเนี่ยผมจะ รู้เฉพาะตัวที่ผมนะแล้วเคยเก็บ แต่คล้ายๆเห็ดฟาง คล้ายๆเห็ดฟางแต่มันไม่มีฟาง มันจะเกิดได้ไง จะใช่ไหมนี่ ต้องออกกลับไปถามผู้ใหญ่ถามพ่อก่อนมั้ง ว่ามันคืออะไร มันคือเห็ดอะไร ดูพี่น้อง นะ ผมมองผมอยู่ว่าเอ๊ะ ทำอะไร ไอคนนี้จะกินเห็ดเหรอ หรือว่าได้อะไรดีใจเหรอได้เห็ด พี่น้อง แต่ว่ายังไม่รู้ว่ามันคือเห็ดอะไรนะ เยอะมากเยอะ เยอะแล้วก็ เอาไปดอกเดียวเอาไปให้ พ่อดูว่า ใส่กระเป๋าเฟียวไว้ก่อนสิ มันกินได้ไหมถ้ากินได้จะได้กลับมาเอา เหมือนเมื่อวาน เลยไม่ได้เอาไปถามคนบ้าเห็ดเลยว่า ใช่เห็ดกินได้ไหมนะครับถามผู้เฒ่าผู้แก่แล้วบอกว่ากินไม่ได้ผมก็เลยทิ้งไปเลยเมื่อวานนะครับ ดูท่าน่าจะไม่ได้ละเพราะว่า กลับไปก็ยังเห็นอยู่พอเห็นอยู่นะ กลับบ้านดีกว่า FC ขับรถผ่านก็สายตาก็มองหาแนวอยู่แนวกินพี่น้อง ตามสไตล์ ของอีสานบ้านเรา ขับรถ ระหว่างมาจากไปส่ง เด็กๆที่โรงเรียนนะทุกท่านก็เลย กลับมาเจอเห็ด ซึ่งเป็นเห็ดที่สวยงามอลังการเยอะ แต่ไม่รู้ว่ารับประทานได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องไปถามผู้เฒ่าผู้แก่แล้วเดี๋ยวเราไปถามผู้เฒ่าผู้แก่กันเลยนะครับว่า เป็นแนวใดพี่น้องเห็ดอีหยัง กินแล้วจะรู้สึกอร่อยหรือ จะการเป็นการอร่อยครั้งสุดท้ายเนาะเราต้องไปถามให้มันชัดเจนนะทุกท่าน เห็ดพิษเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะครับอันตรายนะฮะถ้าเรา แล้วมี FC ท่านหนึ่งนะครับคอมเมนต์บอกว่า อู้ไม่น่าดูดูดูนี่อีกนี่อีกนี่อีกนี่นี่อีกทุกท่าน ดูดู อันนี้ยิ่งอ้าว my god <laughs> อันนี้ยิ่งบานเบอเลยเปียบเลย อู้นี่ <laughs> ไม่น่าใช่เห็ดกินได้แล้วแหละผมว่าเพราะว่ามันโชว์คนสักขนาดนี้ยังไม่มีใครมาเก็บเลย นะ ผมคิดนะ ดูแล้วไม่ใช่แล้วแหละไม่ใช่แล้วแหละ50%เนี่ย เกิน50แล้ว ดูดู <laughs> เฮ้ยข้างในเฮ้ย แต่ที่สำคัญมีเห็ดกอแดง นี่นี่นี่อันนี้กินได้อันนี้ อันนี้กินได้นี่ นี่นี่กินได้อันนี้ครับนี่ โอ้นี่เหี่ยวแล้ว นี่นี่ อันนี้นี่นี่กินได้ครับนี่ นี่ แต่พวกโอ้นี่นี่โอ้เหี่ยวแล้ว โอ้เยอะ โอ้เยอะ เยอะเยอะจนไม่ใช่แล้วแหละนะครับ เดี๋ยวขอลุยก่อนทะลุก่อนขออภัยเด้อ ดูดู <laughs> โอ้ย ถ้ามันเป็นเห็ดกินได้มันไม่น่ารอดแล้วครับนี่ทุกท่าน ดูดิ เพียบ โอ้ยหมานแต่เห็ดแนวนี่พี่น้อง ดูสิ ดูดิ โอ้ย เสียดาย โอ้โหนี่ยิงแบบ ดูกิ้งกือกินหรือเปล่านี่ กิ้งกือกินหรือเปล่านี่ กิ้งกือไม่กินกิ้งกือเกาะใกล้ใกล้เฉยๆ โอ้ย ไม่กิน หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์ จบแล้ว รู้ได้แล้ว ไม่น่าใช่แล้วนะทุกท่าน โอ้แต่นี่เห็ดไอ้นี่เยอะนี่ อันนี้เห็ดแดง นี่นี่ได้อีกดอกหนึ่ง ไอ้ที่กินได้แน่เลยนี่สามดอก นี่โอ้เห็ดกอแดงฝั่งนี้หลาย อุ้ยอุ้ยนี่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 อุ้ย โอ้อันนี้ได้ อันนี้ได้ เอออันนี้ได้ผมว่านี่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  อุ้ยเพียบเลย โอ้ได้เดี๋ยวได้อยู่ได้อยู่ โอ้ไม่ก็ได้อยู่ได้อยู่ ไอ้ยา อันนี้ได้อันนี้ได้ ได้พี่น้องอันนี้ได้ นั่น อันนี้เท่าแล้ว นี่ เก็บเห็ดฟินฟิน ไอ้ยา ฮึบ นี่โอ้นี่ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่อันนี้ ได้อยู่ อันนี้ อุ๊บ อุ๊บ อันนี้อุ๊บ นู่นอยู่ข้างในนู่น เออแบบนี้ใช่อยู่ <laughs> แบบนี้ แบบนี้ใช่อยู่ นะถ้าแบบอันนี้ไม่น่าใช่ โอ้เดี๋ยวส่องดูอีกดิ มีหรือเปล่า แม่ ไม่มีเลยครับ FC ประเด็นคือ ผมจะใส่อะไรกลับ <laughs> เดี๋ยวหาที่ใส่ก่อน เดินเดินรอบๆดู โอ้เห็ดไอ้นี่เยอะเหมือนกันเนาะเห็ดแดงๆตรงนี้ มีเฉยเลย ส่วนพวกนี้เห็ด พิษนะไม่น่า เดี๋ยวหาอะไรใส่ล่ะทีนี้ ใบไม้ใบไม้ใบใหญ่ๆ เก็บเอาไว้อยู่ในตู้เย็น นี่ไง นี่ไง เออ ใบไม้รองสักหน่อย ใบไม้รองกันเปื้อนหน่อย ได้อยู่ล็อกตัวนี้ โอเคมาเก็บไป อย่างน้อยก็ได้อยู่นะของกิน ไปรวบรวมกัน เผื่อได้ตื่ม เมื่อวันนี้เหี่ยวแล้ว เอาวางไว้นี่ ได้เป็นเชื้อ ส่วนอันนี้ อันนี้เห็ดอันนี้ เก็บไว้เผื่อให้เขาดูสักดอกหนึ่ง แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเป็นยังไงเนาะ FC นะ ขอกลับบ้านก่อนดีกว่านะครับ คลิปนี้เอกกี้ ซียู ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs>